สวัสดีครับลุงพร้อมครับ อ๋อก็ถ้าเริ่มทยอยทยอยฉีดลุงพร้อมครับเริ่มทยอยแล้วล่ะนะครับอย่างศรีสงครามเราเนี่ยก็สามรอบแล้วนะสำหรับนักเรียนเนี่ยเพียงแต่ว่าจัดมาหน่อยจัดเยอะๆหน่อยจัดให้เพียงพอหน่อย <laughs> อ่าเพราะว่ารอบที่สามแล้วนะครับสำหรับศรีสงครามนะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับทุกโรงเรียนก็เตรียมความพร้อมนะครับลูกหลานของเราไม่กลัวลุงพร้อมครับไม่กลัวนะครับอย่างโรงเรียนนะครับโรงเรียนนาอินของเจริญพรนี่น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ลุงพร้อมครับอย่างผอ.นี่ก็สองเข็มแล้ว <laughs> แอสตราเซเนกานะครับเอาละครับวันนี้พบกันตรงกับเช้าวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลุงพร้อมครับวันนี้ตลาดวันพระศรีสงครามลุงพร้อมครับตั้งแต่ตีสี่สี่นาฬิกาเนี่ยโอ้ยเต็มหมดแล้วนะครับรถลามาช้างนะครับมาขายของนะนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาท่านใดที่อยากจะมาซื้อกิจการอะไรต่างๆที่ศรีสงครามวันนี้ก็เชิญนะครับตลาดวันพระสิบห้าค่ำแล้วก็วันนี้เป็นวันออกพรรษาลุงพร้อมครับมติคณะรัฐมนตรีนะครับบอกว่าวันนี้เป็นวันหยุดราชการชดเชยนะครับแล้วก็วันหยุดราชการประจำภาคกลางนะครับในเดือนตุลาคมนะครับยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ตุลาคมเป็นวันหยุดราชการต่อเนื่องนะครับรวมกันแล้วสี่วันวันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี่เป็นวันหยุดราชการประจำภาคกลางนะครับเทศกาลออกพรรษาปกติไม่ได้หยุดนะลุงพร้อมนะแต่ว่าเป็นมติคณะรัฐมนตรีแล้วก็เลื่อนวันหยุดชดเชยนะครับเนื่องในวันปิยมหาราชนะครับจากวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าตุลาคมมาเป็นวันศุกร์คือวันพรุ่งนี้นะครับยี่สิบสองตุลาคมแต่ว่าวันจันทร์นะครับวันจันทร์นั้นก็มาทำการหรือว่ามาทำงานปกตินะครับอ่ะอันนี้ก็แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบก็แล้วกันมาที่เมื่อวานนี้ครับลุงพบทางเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทางดร.อัมพรพินัสสานะครับซึ่งได้ประชุมผู้บริหารระดับสูงนะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับผ่านระบบการประชุมห้องออนไลน์นะครับหรือว่า Zoom Meeting นะครับโดยมีรองเลขากพฐผู้บริหารระดับสูงนะครับทางที่ประชุมนะครับก็ได้พูดถึงการบริหารจัดการสถานศึกษานะครับกรณีข้าราชการครูและผู้บริหารสถานศึกษาเกษียณอายุราชการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนั้นนะครับก็มีการวางแผนการสอบคัดเลือกข้าราชการครูตำแหน่งต่างๆนะครับการเลื่อนตำแหน่งนะครับที่สูงขึ้นนะครับรวมทั้งการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผอ.เขตนะครับแล้วก็หลายอีกตำแหน่งนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ประชุมกันในส่วนของสพป.ลุงพร้อมครับเมื่อวันก่อนใช่ไหมครับวันก่อนลุงพร้อมก็รายงานนะครับสพป.นครพนมเขตหนึ่งนะครับทางท่านอภิชัยธรรมานนะครับก็ได้มีการประชุมนะครับส่วนเมื่อวานนี้ลุงพร้อมครับทางท่านดร.วีรพลสารบันนะครับสพป.นครพนมเขตสองก็มีการประชุมผู้บริหาร นะครับทั้งภาคเช้าภาคบ่ายนะคือแบ่งกันนะครับแบ่งกันเช้าเป็นสามอำเภอบ่ายเป็นสามอำเภอเพื่อลดความแออัดนะครับที่ประชุมเมื่อวานก็พูดเหมือนกันลุงพร้อมครับเรื่องของมาตรการนะครับในการเปิดภาคเรียนนะครับอย่างไรก็แต่เราต้องดูหลายๆมาตรการนะครับโดยเฉพาะสบคจังหวัดนะครับจะต้องอนุมัติแล้วก็เกณฑ์ต่างๆที่เราจะต้องปฏิบัติตามอย่างไรก็แล้วแต่ท่านดรวีรพลสารบัญนะครับบอกว่านะครับผลงานที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ท่านมาลงตำแหน่งที่เขตพื้นที่หนึ่งปีลงพร้อมครับโอ้นะครับก็ได้มีการสรุปรางวัลออกมาเนี่ยนะครับมีรางวัลที่เขตนครพนมเขตสองในสี่ร้อยยี่สิบเก้ารางวัลโอ้น่าดีใจมากนะครับโดยเฉพาะรางวัลระดับชาตินะครับก็คือรางวัลครุสดุดีปีหกสี่นะครับสพปนครพนมเขตสองนี่ได้มาถึงเจ็ดรางวัลนอกจากนั้นยังมีรางวัลอื่นๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น โอเบก อวอร์ด นะครับรางวัลเชิดชูเกียรติครุชนคนคุณธรรมรางวัลสถานศึกษาพระราชทานหลวงพ่อครับนี่อย่างที่โรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนานี่ก็ได้เรียกว่านะครับสี่ร้อยกว่ารางวัลโอ้ผมก็เพิ่งได้ยินนะนะครับก็ทางทีมงานเข้มแข็งหลวงพ่อครับรองผอ.เขตโดยเฉพาะรองหยองเราเนี่ยนะโอ้นะครับเป็นคนที่ไฟแรงลุงพร้อมครับรองเขตใหม่ไฟแรงนะครับก็ได้มีการสรุปผลงานต่างๆออกมาให้ผู้บริหารได้รับทราบแต่อย่างไรก็แล้วแต่ผู้บริหารนะครับทุกท่านโรงเรียนต่างๆนะครับท่านผอ.เขตท่านนี้นโยบายท่านชัดเจนนะตั้งแต่ท่านมาดำรงตำแหน่งท่านบอกว่าทุกโรงเรียนนะครับทุกโรงเรียนจะต้องป้ายชัดตัดหญ้าทาสีมีจุดเช็คอินเดินหน้าต่อโอ้ว่าอย่างนั้นลุงพร้อมครับโอ้โหเอาทุกโรงเรียนก็ต้องถือปฏิบัตินะครับมาที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับขอเชิญชวนทุกท่านที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะครับรีบสมัครเข้าเป็นสมาชิกของสหกรณ์ซึ่งเมื่อสมัครแล้วนะครับท่านก็จะได้มีเงินออมเงินได้จากรายเดือนเงินปันผลเงินเฉลี่ยคืนนะครับที่สำคัญลุงพร้อมครับเป็นโครงการรับเงินกองทุนบำเหน็จนะครับถ้าเกษียณอายุราชการแล้วนะครับท่านก็จะได้อีก หนึ่งหมื่น บาทกรณีที่เป็นสมาชิกสิบปีขึ้นไปนะครับปิดท้ายข่าววันนี้ลุงพร้อมครับก็เมื่อก่อนนะครับวันที่สิบเก้าตุลาคมมีการประชุมทาง สมาชิกผู้สมัครท่านองค์กรท้องถิ่นลุงพร้อมครับทั้งนายกทั้งสมาชิกนะครับทราบจากข้อมูลจากจังหวัดว่าผู้สมัครนายกทั้งหมดทั้งหมดจังหวัดลุงพร้อมครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคนนะแปดสิบเอ็ดอบต.ส่วนสอบต.นั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คนซึ่งวันพรุ่งนี้เขาจะมีการประกาศลุงพร้อมครับว่าใครที่มีคุณสมบัติในการรับสมัครเลือกตั้งในครั้งนี้ครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ ครับน่าก็ วันพรุ่งนี้ลุ้นกันแล้วกันเด้อนะครับท่านที่สมัครมาเป็น สมาชิกอบต.สอบต.หรือว่าผู้สมัครนายกนะครับยอดรวมนะที่ท่านทางจังหวัดได้ชี้แจงมานะครับยอดรวมทั้งหมดนี่ สองพัน หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน แปดสิบเอ็ด อบต.นะครับพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมก็ทางผู้อำนวยการ การเลือกตั้งประจำท้องถิ่นนะครับก็จะมีการประกาศรายชื่อนะครับผู้ที่มีคุณสมบัตินะครับว่าท่าน คุณสมบัติครบถ้วนแล้วนะครับซึ่งทุกท่านก็คงจะชัดเจนนะทุกท่านก็คงจะชัดเจนนะครับในเรื่องของคุณสมบัติต่างๆนะครับก็ก็อย่างที่เจริญพรเคยพูดอยู่เป็นประจำแล้วนะครับว่าทุกวันนี้นะครับสื่อออนไลน์มีเยอะนะครับเราสามารถที่จะไปศึกษาหาความรู้นะครับได้เลยนะครับได้เลยได้เลยนะครับทาง YouTube ทาง Facebook นะครับอ้าวอันนี้ก็ชื่นชมยินดีก็แล้วกันนะครับ อ้าวเมื่อคืนนี้เป็นยังไงเมื่อคืนนี้ เอฟ ซี ของ Manchester United <laughs> เกือบหัวใจวายนะ <laughs> โอ้นะครับโรนัลโดโรนัลโดนี่เมื่อเจอ ภาวะขับขันภาวะวิกฤตนี่นะครับช่วยได้นะช่วยได้นะโรนัลโดเนาะโรนัลโดโรนัลโดเมื่อคืนนี้ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเนี่ยก็คู่แมนยู <laughs> ก็เขาเรียกว่าไอ้ที่ภาษานักข่าวเขาพูดนะพลิกนรก <laughs> พลิกนรก สามสอง ภาษา ชนะนะครับชนะ ทีมอะไรล่ะอาลันตาใช่ไหมทีมอาลันตาทีม ในการแข่งขันโอ้ยอะตาลันตานะครับสามประตูต่อสองโอ้ยนะครับแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ใช่ไหมโอ้โหแดงเดือดแดงเดือดแดงเดือดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งลิเวอร์พูลโอ้ฟอร์มแกร่งมากนะครับ ชนะนี่โอ้โหเรียกว่าทะลุทะลวงนี่สุดยอดนะเท่าที่ดูการเล่นลีลาการเล่นของนักฟุตบอลเนี่ยนะครับทีมลิเวอร์พูล นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ข้อมูลจากสปอร์ตบาร์นะสปอร์ตบาร์เขาบอกว่า ระหว่างทีมลิเวอร์พูลนะครับกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ เทียบโค้ชนะเทียบโค้ชนะครับโค้ช โอลนาโซนชานะครับกับทางโค้ชของ ลิเวอร์พูลนี่หนึ่งร้อยหกสิบสองเกมแรกในการคุมทีม นะครับทางแมนเชสเตอร์เนี่ยชนะได้แปดสิบเก้าเกมนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ ห้าสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีมลิเวอร์พูลนะครับที่โค้ชได้คุมทีมเนี่ยชนะแปดสิบแปดเกม นะครับคิดเป็น ห้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ห่างไกลกันเนาะเทียบฟอร์มแล้วนะครับ <laughs> เขาก็เทียบฟอร์มมาให้ดูเนาะนะครับสำหรับ การแข่งขันฟุตบอลนะครับการแข่งขันฟุตบอลทางยุโรปเนี่ยโอ้ยดึกหน่อยดึกหน่อยนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ดึกก็สามารถที่จะ บริหารจัดการได้นะครับบริหารจัดการให้ได้ นะครับว่าเราจะ ดูในช่วงไหนอย่างไรใช่ไหม นะครับ โดยเฉพาะนักฟุตบอลที่หลายคนก็คงจะชื่นชอบนะครับ ทาง นะครับซาร่าซาร่านี่ซาร่านี่บอกว่าโมฮัมเหม็ดซาร่านี่ลงลงเก้า เก้านัดนี่ยิงได้ทุกทั้งเก้านัด นะครับคนที่ยิงได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะนะครับลีลาเราก็เห็นโมฮัมเหม็ดซาร่าเนาะนะครับลูกล็อกลูกเลี้ยงลูกอะไรโอ้ นะครับก็น่าจับตามองนะครับและก็ที่สำคัญนี่ดูดูใครดูใครด้วยดูโค้ชนะดูโค้ชนะครับ จากข่าวทันเหตุการณ์นะครับธปท.ชี้แจงผู้เสียหาย เงินรั่วไหล เงินรั่วไหลจากบัตรเดบิตนะครับจะได้รับเงินคืนในห้าวัน ส่วนบัตรเครดิตธนาคารจะยกเลิกรายการนี่อันนี้ก็ระมัดระวังนะครับเวลาซื้ออะไรต่างๆใช่ไหม อืมนะฮะมันก็จำเป็นสุดแล้วทุกวันนี้นี่ นะครับจีนพิจารณาร่างกฎหมายห้ามพ่อแม่ให้ภาระการเรียนแก่ลูกมากเกินไปนะครับโอ้ถ้าให้มากเกินไปก็มันกดดันใช่ไหม กดดันนะกดดัน นะครับเพราะฉะนั้นก็พ่อแม่เนี่ยในประเทศจีนเขาก็ห้ามประเทศไหนก็แล้วแต่แหละนะ นะครับไปที่ต่างประเทศบ้างนะครับสถานการณ์เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือนี่ท้าทายอยู่ตลอดเนาะท้าทายอยู่ตลอดเลย สถานการณ์เกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธห้าครั้งในรอบสี่สิบวัน ครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งที่สอง สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือ สองห้า สองพันหกสิบสี่ ครั้งที่สาม ยี่สิบแปด กันยายน ครั้งที่สี่ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ห้า สิบเก้า ตุลาคมอ่าไวๆตัวฉัน นะครับสรุปแล้วก็คือช่วงเวลาสาม ปีหลังสุดนะครับเกาหลีเหนือยิง มิสไซล์ขีปนาวุธเกือบสี่สิบลูก ปีสองพันสิบเก้า ยี่สิบลูก สองพันยี่สิบเก้า ลูกปีนี้นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดหรือว่าสองห้าหกสี่นี่สิบลูกโอ้ นะครับเรียกว่าท้าทายขนาด คึมจองอินใช่ไหมคึมจองอึน <laughs> โอ้นะครับไม่ได้กลัวใครอะไรเลยใช่ไหม นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวสารที่เรานำมาเสริมเติมเต็ม นะครับนอกจากนั้นอะไรนี่ อ๋อ นะครับจากศูนย์ข้อมูลนะครับจากศูนย์ข้อมูลศูนย์บริการสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับแนวทางการรับผู้เดินทางไม่กักตัวไม่จำกัดพื้นที่ เข้าราชอาณาจักรไทย นะครับหนึ่งก็คือเดินทางมาจากประเทศเสี่ยงต่ำที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดและทางอากาศเท่านั้น สองนะครับมีเอกสารหรือหลักฐานรับรองการได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ สาม ใบรับรองแพทย์นะครับที่ยืนยันไม่พบเชื้อโควิด สี่ มีเอกสารจองที่พัก ห้า เมื่อถึงท่าอากาศยานนะครับก็ให้โหลดแอปพลิเคชันที่กำหนดแล้วก็ตรวจหาเชื้อโดยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับในวันที่มาถึง นะครับประการที่หกก็คือเมื่อผลตรวจไม่พบเชื้อ นะครับก็สามารถที่จะเดินทางได้นะครับตามความต้องการอ่าเอาก็มีวิธีการนั่นแหละซึ่งตัวแทนอ่าซึ่งตอนนี้ก็ลดลงมาใช่ไหม นะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็ลง แปดพันเก้าร้อย แล้วเออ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  แปดพันเก้าร้อยสิบแปด คนนะครับสำหรับผู้ที่ติดเชื้อ นะครับส่วนสถานการณ์ทั่วโลกนะครับบอกว่าเมียนมา ปล่อยนักโทษการเมืองกว่า ห้าพัน คน จีนปฏิเสธยิงขีปนาวุธ นะครับเมื่อเดือนสิงหาคม เครื่องบิน เครื่องบิน เครื่องบินไกลตกรันเวย์ที่เท็กซัสนะครับไม่วอดทั้งลำ นะครับแต่ผู้แต่ผดสรอดหมดผู้โดยสารนะครับเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธ นะครับตกทะเลนอกชายฝั่งญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่อพยพสนามบินแมนเชสเตอร์หลังพบวัตถุปริศนาในอาคารนี่ข่าวรอบโลกเขาสรุปมานะฮะซึ่งทั่วโลกวันนี้นะครับก็มีสิ่งที่น่าสนใจนะครับหลายอย่างนะฮะครั้งแรกในประวัติศาสตร์เอามือนี้ได้นี่ มือนี้ได้นี่มือนี้ได้นี่ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์สวดมนต์เมืองมุกดาหาร แสดงธรรมกลางแม่น้ำโขงโอ้จะมีการไลฟ์สดทาง Facebook ใช่ไหมเพจแฟนเพจ ท่านสมประดิษฐ์ ผ่านเพจอยู่มุก มุกดาหารมุกดาหารสามพิภพ อันนี้เขาจะมีการสวดในณริมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับวันออกพรรษาวันนี้แหละสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดโอ นะครับอ้าวก็น่าชมนะตอนเย็นๆดูได้เลยนะนี่เออนะฮะ แล้วเป็นเรื่องสุดยอดที่เราจะต้องชม นะ อันนี้ก็โอ้ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นไงครับ ไม่มีใครแก่เกินความสำเร็จ นะครับนายแบบวัยเก๋านายแบบวัยเก๋านี่เป็นไงครับ แปดสิบห้าปีโอ้แปดสิบห้าปียังเป็นในยังเป็นใน นายแบบเนาะเริ่มเข้าสู่ฟิตเนสฟิตเนสจริงจังตอนอายุห้าสิบ เริ่มเข้าสู่อาชีพนายแบบตอนอายุย่างแปดสิบพูนะ ประสบประสบความสำเร็จแปดสิบห้าปี <laughs> โอ้ดูดูดูเด็กโอ้บ่แม่นธรรมดานะครับมีหนวดมีเคราเนาะ พูดถึงหนวดถึงเคราแล้วเมื่อวานดูข่าวช่องไหนนะที่เขาตัดผมนะตัดผมเป็น รูปคนเป็นทัชมาฮาลของอินเดียนะเออ ทำได้หมดเนาะทุกวันนี้ทำได้หมดเลย นะครับ อ้าวตัวนี้ก็มาเพิ่มเสริมเติมเต็มในเรื่ององค์ความรู้ในเรื่องอื่นๆบ้างนะครับเรื่องของกล้วยกล้วยใช่ไหมอ๋อเรื่องกล้วยประโยชน์ของกล้วยนี่นะครับมีเยอะเด้อกล้วยนี่วิตามินซีวิตามิน บี หนึ่งสองหก ทริปโตเฟนกากใยอาหารแคลเซียมโพแทสเซียมเบต้าเคโรทีนนะครับสำหรับคนวัยเก๋า นะครับแนะนำให้กินกล้วยวันละ หนึ่งถึงสอง ลูกนะครับโดยเฉพาะกล้วยน้ำว้านะครับช่วยชะลอความแก่ชราช่วยระบบย่อยขับถ่ายช่วยปรับสมดุลช่วยความช่วยควบคุมความดัน ช่วยเสริมสร้างกระดูกช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน โอ้มีแต่ประโยชน์กับประโยชน์เนาะเอามีกล้วยติดบ้านไว้ก็ดีใช่ไหมผอสมยศผอสมยศ อภัยโสนี่นะครับมีทุกวันใช่ไหมกล้วยนะครับมีมีไม่พอนะมีขายด้วยนะครับท่านผอสมยศนะครับพรรคพวกทาง อาท่านอาจารย์นิมิตมันยังไงท่านอาจารย์นิมิตอ่อนบัตรนี่นะครับเพื่อนฝูงนะครับฉลองเมื่อใดล่ะ <laughs> ฉลองเมื่อใดฉลองเมื่อใดนะครับแน่นอนมากนะครับเป็นตัวแทน นะครับเป็นตัวแทนของสหกรณ์ของครูเนาะ เอาละครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้นะครับมาถึงท้ายรายการวันนี้ก็ท่านอาจารย์ชีนนะครับจตุพลชมพูนุชนะครับก็จะมาให้ข้อคิดปิดท้ายบอกว่า เมื่อคุณบอกกับตัวเองว่าทำไม่ได้ คุณกำลังมอบอำนาจอันยิ่งใหญ่ให้กับความล้มเหลว ถ้าคุณบอกกับตัวเองอีกทีว่า มีกี่วิธีที่ทำได้ นะครับคุณกำลังมอบ แนวทางอันยิ่งใหญ่ ให้ความสำเร็จนะครับอ้าวด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับสมพงษ์อุมวันพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ